มันจะเขียนไว้ตรงนี้นะคะ ว่าแบบว่า pant มันก็จะโอเคค่ะทุกคนเราสั่งอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นการหยอดแบบครั้งแรกของเรานะคะ เราก็ไม่เคยมาหยอดนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันอาทิตย์นะคะ แล้วนุ้ยก็มีแบบ plan เล็กๆน้อยๆนะคะ ที่จะทำวันนี้นะคะ ก็นี่เลยค่ะน้องถุงคนนี้ <laughs> ที่นุ้ยบอกเพื่อนๆว่าแบบว่าเดี๋ยวนุ้ยจะพาไปแบบว่าหยอดขวดนะคะ วันนี้ก็จะพาไปนะคะ ทุกคนเป็นวันอาทิตย์นุ้ยว่างเนาะก็ เดี๋ยวขอพูดถึงอีการหยอดขวดนี่นิดนึงนะคะ ก็คือ ที่เดนมาร์กนะคะเขาจะมีระบบแบบว่ามัดจำตอนที่เราซื้อพวกขวดแบบนี้มานะคะ ซึ่งมันจะเขียนไว้ตรงนี้นะคะ ว่าแบบว่า pant มันก็จะมี pant A B C นะคะ ก็นุ้ยก็ search ดูในอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็ pant A นะคะ ก็คือมัดจำ1โคน pant B มัดจำ 1.5 โคน แล้วก็ pant C นะคะ มัดจำ3โคนนะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะลองหาให้ดูนะคะว่าแต่ละ pant A B C เนี่ยเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็ pant A นะคะ อย่างเช่นโค้กนี่ก็ pant A นะคะ pant B ไม่รู้ว่าตรงไหน ตัวนี้เป็น pant C นะคะ โค้กขวดใหญ่นะคะ pant C โอเค pant B เหรอ โอ้เจอแล้ว pant B ก็เช่นประมาณนี้นะคะขวด B นะคะ ก็ A ก็นี้ B ประมาณนี้ C ก็คือโค้กขวดใหญ่นะคะ ขนาดก็จะแตกต่างกันประมาณนี้นะคะ มี A B C โอเค ก็ของนุ้ยก็ถุงประมาณนี้นะคะ เอ้ย เหมือนจะเยอะนะ แต่มันไม่ค่อยเยอะนะคะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวไปดูกันว่า หยอดถุงเท่านี้จะได้คืนมาประมาณกี่โคนกี่บาทนะคะ แล้วนุ้ยคิดว่าถ้าหยอดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะไปซื้ออาหารไทยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต เช็คนิดนึงนะคะ ว่าวันนี้ร้านอาหารไทยเปิดไหม ก็ตอนนี้ที่เดนมาร์กนะคะ ก็ล็อกดาวน์นะคะ เป็นล็อกดาวน์บางส่วนนะคะ ซึ่งส่วนที่นุ้ยอยู่ก็คือล็อกดาวน์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็เขาไม่อนุญาตให้ไปกินที่ร้านนะคะ ก็เดี๋ยวซื้อ takeaway มากินที่บ้านนะคะ วันนี้ host ไม่อยู่บ้านนะคะ ทุกคนไม่อยู่บ้านเลยนุ้ยอยู่บ้านคนเดียวแล้ว ของในตู้เย็นก็ไม่มีอะไรกินนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไป Takeawayfoods มากินนะคะ จิ๊บขอเช็คนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเขาโชว์ ทุกคนเลยแล้วกันว่าแบบ สั่งอาหาร Take away เขาจะสั่งยังไงนะคะ เดี๋ยว เขาอัดหน้าจอ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่า มีอะไรนะกิน โอเค take away เดี๋ยวนุ้ยก็จะสั่งร้านอาหารที่ ใกล้บ้านที่สุดนะคะ ร้านนี้ host เคยสั่ง ให้นุ้ยตอนที่ เป็นวันเกิดนุ้ยนะคะ แล้วมันไม่ไกล โอเค น้องมีป่าเปียะนะคะ อยากกินว่ะ ก็หนึ่งเนาะ ออเดอร์ 45 โคน ป่าเปียะแล้วก็อยากกินต้มนะคะ เพราะนุ้ย เป็นประจำเดือนแล้วก็ปวดท้อง ต้มยำ 45 โคนก็ไม่แพงมากนะคะ กินเป็นกุ้งแล้วกันเนาะ เผ็ดยังไง Thai strong <laughs> We have to do like okay Thai strong order มีข้าวไหม ข้าวเราก็จะไม่ ข้าวอยู่ไหน กินคนเดียวนะคะ ก็ กินอะไรดีอะข้าวเนาะ ข้าว15 โคนนะคะ โอเค ข้าวหนึ่ง ต้มยำหนึ่ง ต้มยำกุ้งก็เป็น50โอเค เป็น110โคนนะคะ สั่ง ก็ขอตัวไปจ่ายเงินก่อนนะคะ ก็ถ้ายังไงเดี๋ยวมาเจอกันเร็วๆนี้ค่ะ 5 minutes later ทุกคนเราสั่งอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ จ่ายเงินเรียบร้อยนะคะ ตอน เราจะไปรับตอนบ่ายโมงครึ่งนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ประมาณ เที่ยง50นะคะ ก็เดี๋ยวเราแต่งตัวแล้วก็ไปหยอดขวดนะคะ แล้วก็ซื้อของนิดหน่อย แล้วก็เดินไปร้านอาหารร้านอาหารไทยกันนะคะ นุ้ยจะใช้เวลาเดินประมาณ10นาทีนะคะ ก็ ทันอยู่เนาะเรา โอเคค่ะ ไปกัน วันนี้อุณหภูมิประมาณ 6 องศานะคะ แต่ว่าท้องฟ้าดูแบบสว่าง ปกติน้องจะแบบว่าครึ้มๆนะคะ แล้วก็ไม่สว่างแบบเนี้ย คือแบบเหมือนฝนจะตกตลอดเวลานะคะ ก็ตอนนี้กำลังเดินไปเนตโต้นะคะ นุ้ยจะไปหยอดที่เนตโต้ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ จะบอกว่าอันนี้เป็นการหยอดแบบครั้งแรกของเรานะคะ เราก็ไม่เคยมาหยอดนะคะ เดี๋ยวมารอดูกันค่ะว่าจะรอดไหม
Videre til kassen.
ตอนนี้เราก็หยอดมาแล้วนะคะ ได้ 44 โคนนะคะ ก็ประมาณ 200 นิดๆนะคะ 220 เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะซื้ออะไรไหม แล้วก็เดี๋ยวเราไปแลกเป็นเงินนะคะ เราก็ได้ทำการ ซื้อของไว้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ได้เงินทอนมานิดหน่อยนะคะ ตอนนี้กำลังรีบเดินไปร้าน อาหารไทยนะคะ แต่ว่าจะถึงละ ตอนนี้ประมาณ 27 เนอะอีกประมาณ 7 นาทีนะคะ จะถึงร้านอาหาร ได้อาหารแล้วนะคะ กลับบ้านกัน ก็คือที่ร้านอาหารไทยก็จะชอบมีแบบว่า เป็นพนักงานคนไทยอะไรเงี้ย มันก็รู้สึกว่าแบบโอ๊ยคิดถึงเมืองไทยแบบว่าสวัสดีค่ะมารับอาหารอะไรเงี้ยเนาะ ก็คือปกติก็คือจะ ไม่ได้พูดไทยกับใครนะคะ ยกเว้นเพื่อนออแพร์ด้วยกันที่เป็นคนไทย จะได้พูดไทยก็กับ เนี่ยค่ะ ร้านอาหารไทย แล้วก็ออแพร์ที่เป็นคนไทยด้วยกัน นะคะ สิ่งเดียวที่นุ้ยคิดถึงนะคะ ในประเทศไทยก็คือ Thaifoods จักรยานเรานะคะ ก็ยังอยู่แต่ว่าเราแค่ขี้เกียจปั่นมันไม่ไกลมากนะคะ ก็อยากเดินนะคะ ชมวิววันนี้มันก็ไม่ได้ครึ้มขนาดนั้นนะคะ ก็ มาเอาบรรยากาศค่ะทุกคน ทุกคนถึงบ้านแล้วนะคะ มากินกัน ฉันเปลี่ยน ฉันลากโต๊ะมาตรงกลางห้อง ไม่มีอะไรเลยเนี่ย ไม่รู้พี่เขาให้ช้อนมาเปล่า ก็ที่เขาสั่งนะคะ ก็ ต้มยำจะเลอะไหมนี้ ต้มยำปอเปี๊ยะ ไป แล้วก็ข้าวนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ สิ่งที่ ไม่ได้กินมายาวนาน อู้ อู้โกหกอ่ะ เดี๋ยว วีตรงมันโยกนิดนึง เดี๋ยวเราขออนุญาต ขอตัวไปหาช้อนแป๊บ <laughs> แล้วทุกคนช้อนเพิ่งล้างด้วย ช้อนอันนี้เป็นช้อนที่ ได้มาจากร้านไทยในโคเปนนะคะ คือเขาใจดีมาก คือเราซื้อผัดเผ็ดปลาดุกมั้ง แล้วเขาก็คือแบบ ให้ช้อนแบบสแตนเลสเรามาเลย เพราะปกติเราไม่มีช้อนเลยนะคะ ถ้าแบบมีต้องไปเอาของโฮสเห็นไหม โอเค ทำไงดีอะมันโยกอะอ๋อ เดี๋ยวเราเอา อันนี้หนุน ฉลาดไหม เอาทิชชู่หนุน โอเค เดี๋ยวมาชิมกันว่ายังไงนะคะ น่ากินอยู่นะ ปะเปี๊ยะ เอ๊ะปะเปี๊ยะ ปะเปี๊ยะปะเปี๊ยะ อ๋อ ลืมบอกก็ทั้งหมดนี้จ่ายไป 104.5 โคน ก็ประมาณเท่าไหร่วะ 500 กว่าบาท 522 บาทนะคะ เราจะกินให้หมด ชิมต้มยำกุ้งนะคะ หวานอะ หวาน หวานเผ็ด เพราะเราคิดแบบว่า ไทยสตรองไปนะคะ จุ้ง น้องกุ้ง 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 อุ้ย เด้ง มือสั่น หวานนะคะ แต่เผ็ดใช้ได้ ลืมซ่อมเลยค่ะ มาค่ะ กินข้าวกัน ข้าวของฉัน ข้าวของฉัน กุ้งสดเนาะ อร่อย ก็ขอชิมปอเปี๊ยะ ไม่รู้ว่าข้างในเป็นไส้อะไรนะคะ หมู แครอทวุ้นเส้น ปอเปี๊ยะอร่อย ดี น้ำจิ้มเป็นหมูนะคะ อร่อย ข้าวกล่ำ วันนี้ฉันแฮปปี้ที่สุดฉันได้กินอาหารไทย กุ้งก็จะกินให้หมดไม่เหลือหาง แพง เอาทุกคน วันนี้เรายังไม่ได้แกะปฏิทินเลยมาแกะกัน อันนี้นะคะเขาก็อธิบายไปในคลิปที่แล้วนะคะ ก็คือมันเป็นการนับถอยหลังนะคะ เข้าสู่คริสต์มาส time นะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่13 13อยู่นี่นะคะ เราก็แบบอุ้ยไม่เห็นแน่เลยกล้องมันต่ำ13อยู่ตรงนี้นะคะ เราก็จะแกะออกมา อย่างเงี้ยถอยหลังไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นกล่องแบบช็อกโกแลตนะคะ ก็จะมีช็อกโกแลตอย่างเงี้ยออกมา ก็เดี๋ยวหนูจะกินหลังกินข้าวเสร็จเนาะ แกะไปเรื่อยจนถึงวันที่วันคริสต์มาสนะคะ ตั้งน้องไว้ โอเค เห็ดคือแบบจริงจังอะ เห็ด เหมือนมะเขือเลยเนาะ ขอกินอีกคำหนึ่งแล้วก็จะไปแล้วค่ะทุกคน มีต้องทำงานต่อนะคะ กับเพื่อน งานรับจ้างนุ้ยมีแบบรับจ้างแบบ แปลภาษาอังกฤษ แล้วก็เขียนงานภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำออนไลน์กับเพื่อนนะคะ ก็ใครมีงานเกี่ยวกับภาษาอังกฤษแปลอะไรก็ส่งมาได้นะคะทุกคน <laughs> ขายของ โอเค วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณที่ทุกคนนะคะ ติดตามชมตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้นะคะ นุ้ยก็พาไปหยอดขวดนะคะ พาไป เดินเล่นนะคะ แล้วก็มากินอาหารไทยกันเนาะก็ อย่าลืมนะคะ กด subscribe นะคะ ก็ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้พูดเสียงดังได้เพราะว่าอยู่คนเดียวนะคะ ไม่มีใครอยู่บ้านก็ ความจริงอยากพูดเสียงดังอย่างเงี้ยทุกคลิปนะ แต่แบบก็เกรงใจเขาเนาะ ก็ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย กินก่อนนะ